สวัสดีครับ อนุชิตชิดแชทครับ คือโอขอโทษนะ โอรู้ว่าตอนนี้ทุกคนลำบากมากแล้วเพราะอากาศมันร้อน แต่โอพยายามแล้วที่จะไม่ฮอตไปมากกว่านี้ มันทำไม่ได้ แล้วพอโอฮอตมากอากาศมันก็ร้อนแล้วทุกคนก็ร้อนไง โอเห็นทุกคนแบบโพสต์เบื่อบ่นนู่นบ่นนี่ว่าแบบ ว่าลำบากร้อนหงุดหงิดอะไรเงี้ย ขอโทษที่เป็นต้นเหตุขอโทษที่ทำให้มันฮอต ขอโทษที่ฮอตเกินไปขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษครับ เราเพิ่งรู้ว่าเธอชอบคนนิ่งๆ ถ้าชอบนิ่งๆ งั้นเดี๋ยวคืนนี้เรานอนเฉยๆได้นะ Good morning เมื่อคืนนอนนิ่งมาก เหมือนไม่ได้หายใจด้วย <laughs> เดี๋ยวมาไลฟ์ตอน 8 โมงเช้าครับทำไมล่ะก็วันนี้วันอังคาร หิวข้าว อยากกินข้าวต้มกุ้ยอยากกินไข่เจียวอยากกินไชโป๊ผัดไข่ อยากกินปลาสลิดทอด สวัสดีครับอนุชิต ชิดชัดครับ ขณะนี้นะครับข้าพเจ้าอยู่หน้าโรงเรียนนะครับสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยมครับมีเด็กนักเรียนจำนวนมากมาทำอะไรกันที่นี่ไม่รู้ โอเห็นแบบใส่ชุดนักเรียนม.ปลายกันมาเต็มไปหมดเลยด้วยความอยากรู้อยากเห็นโอก็เลยเดินไปถามน้องๆมาทำอะไรอ่ะ อ๋อวันนี้มีสอบครับพี่สอบอะไรอ่ะสอบตรงเหรอไม่ใช่ครับสอบ GAT PAT GAT PAT คืออะไร ขอโทษทีที่โอไม่มีความรู้ยุคโอไม่มี GAT PAT ยุคโอมีแต่ iPad นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าไม่ว่าน้องๆจะสอบอะไรก็ตามนะครับขอให้ได้คะแนนตามที่น้องๆตั้งใจนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมเวลาว่างตอนนี้ก็คือเดาชื่อนักเรียนหรือว่าโรงเรียนมาจากไหนชื่อย่ออะไรโรงเรียนอะไรอะไรเงี้ยสดคือเซนต์โดมินิกสวคือ
สวยเว้ย
ไม่ใช่
สูงวัย
ไม่ใช่
เอ้ย
สตรีวิทย์ถูกแล้ว
อ๋อ
เล่นใช่ไหมขอโทษเราไม่ได้เป็นนักเรียนสายตลก สวัสดีครับอนุชิต ชิดแชทครับ นี่ มีอะไรจะบอก เรามีแฟนอนุชิตชิดแชทคนใหม่ด้วยวันนี้เขามาบอกว่า นู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่ดีใจปนเขินยังไม่บอกว่าเป็นใคร หรือบอกได้บอกได้แหละไม่บอกดีกว่าเอ๊ะอยากรู้ไหมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ยังไม่บอกครับ เอาเป็นว่า โอเค เข้าเรื่องก่อนวันนี้ไปถ่ายละครมาเรื่องใต้หล้าหลายคนอาจจะได้ดูตัวอย่างละครแล้วนะครับ น่าดูมาก น่าดูมาก น่าดูมากจริงๆแล้ววันนี้จะเป็นคืนแรกที่โอย้ายพัดลมนะครับ คุณซันนี่จากมุมนู้น มาอีกมุมหนึ่งซึ่งคนละมุมกับเต็นท์เลย ก็จะได้รู้ว่าคืนนี้จะนอนร้อนหรือนอนหนาวนะครับ แต่ว่า ต้องนอนนิ่งๆนะ เพราะว่าเธอชอบคนนิ่งๆ งั้นเดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนเฉยๆ เมื่อคืนเปิดแอร์ 26 ก็ยังหนาวอยู่ อ่ะ เดี๋ยวว่ากันคืนนี้ Have a good night.